สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะได้มีโอกาสมาที่ บ้านปางสานะคะ บ้านปางสาตำบลผาทองอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะคะ วันนี้ก็อันนี้เป็นบรรยากาศในหมู่บ้านนะคะ เป็นหมู่บ้าน ก็ใหญ่นะคะ เป็นหมู่บ้านใหญ่ น่าจะมีอยู่ประมาณ100 กว่าครัวเรือนนะคะ แต่ว่า มันจะเป็นพื้นที่ ที่ติดกับเขานะคะ พื้นที่ที่ติดกับเขา อันนี้จะเป็นในหมู่บ้านนะคะ เพราะว่าไม่ได้เดินออกไปข้างนอกบ้านนะคะ จะเป็นพื้นที่ที่ติดกับภูเขา การดำรงชีวิตจากการที่สังเกตนะคะ มันจะเป็นเนินดอย มันจะเป็นเนินเหมือนดอยนะคะ แต่ว่าเขาขึ้นไปทำการเกษตรได้นะคะ ชาวบ้านจะปลูก ข้างบนนะคะ ข้างบนที่มองไป แต่ว่ากล้องอาจจะซูมไม่เห็น น่าจะเป็นสวนกาแฟ แล้วก็ที่เห็นกันเยอะก็คือจะเป็น ลำไยนะคะ ที่เห็นเยอะมีทุกบ้านแล้วก็ข้างบนข้างหน้าเราก็จะเป็นน่าจะเป็นสวนลำไยนะคะ น่าจะเป็น ลำไยมันจะขึ้นได้ดีในทางภาค อากาศเย็นนิดนึงนะคะ อันนี้ลำไย อันนี้ลูกมันยังกินไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นลำไย น่าจะเป็น พืชผลทางการเกษตรที่ให้ผลผลิตดีนะคะ อันนี้ราคาขายของเขาเราไม่รู้ว่าขายเท่าไหร่ เพราะว่ายังไม่ได้ถาม ทีนี้จากที่เราผ่านเข้ามานะคะ พืชเกษตรอีกอย่างหนึ่งที่เขานิยมกันที่สังเกตก็คือข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มันเนื่องจากว่าพื้นดินจะเป็นดินสีแดงนะคะ ดินสีแดงนี้จะมีแร่ธาตุสูงกว่าดินทรายนะคะ จะปลูกข้าวโพด ปลูกมันเทศปลูกกาแฟ ลำไยนะคะ ปลูกผลไม้ได้แทบทุกชนิดนะคะ แต่ที่ไม่เห็น เลยก็คือสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ยังไม่มีนะคะ อันนี้จะเป็นชุมชนที่สงบร่มรื่นนะคะ เป็นชุมชนที่สงบร่มรื่น ผู้คนยังนับถือวัฒนธรรมดั้งเดิมนะคะ ก็คือนับถือผี แต่ว่าคนก็นับถือศาสนาพุทธ แต่ตามบ้านเขาก็น่าจะมี นับถือผีปู่ย่ากันประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นถนน ที่ยังเป็นถนนคันดินนะคะ ถนนคันดินที่น่าจะเป็นหนทางสัญจร ไปไร่นาไปสวนของชาวบ้านนะคะ ข้างหน้าจะเป็นสวนลำไยนะคะ แต่ว่าอันนี้ทางอบต.ยังไม่ได้ทำเป็นถนนคอนกรีตแต่ไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะเป็นถนนสาธารณะนะคะ ไม่น่าจะใช่ที่ส่วนบุคคลนะคะ อันนี้ ตามรั้วบ้านเขาก็จะปลูก ผักปลูกพืชสวนครัวนะคะ เขาจะปลูกผักปลูกพืชสวนครัว อันนี้ก็จะมีชะอมนะคะ มียะนางนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้จะเป็น ใบยะนางนะคะ ใบยะนาง อันนี้จะเป็นชะอมนะคะ อันนี้อยู่ตามรั้วบ้านเขานะคะเขาจะอยู่แบบพอเพียงนะคะ ที่นี่รู้สึกว่าจะอยู่กันแบบพอเพียง อันนี้ลักษณะบ้านเรือนจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้จะถ่ายให้ดู อันนี้จะเป็นเขาจะที่ของเขาจะสูงนะคะ ถนนจะต่ำ ถนนจะต่ำ อันนี้จะไม่มีรถโดยสารวิ่งผ่านนะคะ บรรยากาศจะล้อมรอบไปด้วยเขา นะคะ เขาเตี้ยๆเนินเขา เขาจะทำสวน เขาจะปลูกพืชระยะสั้นเป็นหลัก แต่ถ้าเป็นพวก พืชที่อายุยาวนานเขาจะปลูกข้างในเข้าไปนะคะ สิ่งที่เป็นปัญหาน่าจะเป็นเรื่องของถนนหนทางนะคะ การคมนาคมขนส่งในการขนส่งพืชผลทางการเกษตร ยังไม่ได้รับการ พัฒนาเท่าที่ควรนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยู่ข้างใน อันนี้จะเป็นต้น ผงชูรส เนาะ อันนี้จะมีตามรั้วบ้านเขานะคะ เนาะ อันนี้ก็คือการปลูกบ้านของชาวบ้านปางสานะคะ บ้านปางสาสำหรับวันนี้นะคะก็พาท่านผู้ชมชมเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ หากชอบบรรยากาศก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวมีโอกาสเราจะได้แวะตามข้างทางนะคะ เพื่อที่จะพาท่านไปชม สิ่งต่างๆที่มันนอกเหนือจากอีสานบ้านเรานะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ้านปางสานะคะ